ในวันที่ไร้เงาครูตติยรัตน์ช่วยแก้วและครูสมศักดิ์ขวัญมานักเรียนโรงเรียนบ้านบางโงอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีก็เหลือเพียงความสิ้นหวังยิ่งเมื่อนักเรียนหลายคนเห็นภาพขณะที่คนร้ายเข้ามาจ่อยิงครูเสียชีวิตในโรงอาหารเมื่อวานนี้ก็ยิ่งทำให้หวาดกลัวและต่อไปจากนี้คงมีเพียงครูมุสลิมห้าคนเท่านั้นที่ยังสอนที่นี่
เสียใจ
แล้วครูผู้ชายอีกคนนึงชื่อครูอะไรนะลูกที่โดน
ครูสมศักดิ์
ครูสมศักดิ์นี่สอนวิชาอะไรคะ
วิชาคณิตศาสตร์
ครูใจดีไหม
ใจดีค่ะ
สอนหนูด้วยไหม สอนเหมือนกันเหรอลูก
คนเก่าหนูการที่เจอ
ไม่แตกต่างไปจากความรู้สึกของนายสตอป่าดอเลาะผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลปานั้นอำเภอมายอที่ยอมรับว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ในการดูแลโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เว้นว่างในเวลากลางวันทำให้คนร้ายเข้ามาก่อเหตุซึ่งแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนจะติดตั้งกล้องวงจรปิดแต่ก็ถูกทำลายก่อนเกิดเหตุ
พูดถึงกลัวก็กลัวแต่ว่าเราต้องเราต้องหาทาง หาทางกันร่วมกันหลายๆฝ่าย ประชุมกันนึกอะไรไปเป็น จะทำยังไงจะให้ครูเข้ามา ไม่ว่าไทยพุทธไทยอิสลามก็แล้วแต่แต่ว่าต้องต้องมีพร้อมอะ
โดยปกติแล้วช่วงเที่ยงวันบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ครูโรงเรียนบ้านบางงูจังหวัดปัตตานีนั้นจะมานั่งรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คนร้ายห้าคนแต่งกายเลียนแบบทหารนั้นเข้ามากราดยิงครูค่ะทำให้ครูเสียชีวิตถึงสองคนนะคะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่นั้นจะต้องมีการปรับแผนในการคุ้มครองครูโดยเฉพาะกลุ่มครูไทยพุทธที่เป็นเป้าหมายมากขึ้นค่ะ
แม้จะมีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นขึ้นในโรงเรียนเกือบทุกแห่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งเส้นทางรับส่งครูรวมถึงการจัดกำลังบางส่วนดูแลภายในโรงเรียนแต่ครูหลายคนก็ยังไม่มั่นใจส่งผลให้สมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้มีมติให้โรงเรียนทุกแห่งในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปิดเรียนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมพร้อมยื่นข้อเสนอให้ตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างครูและหน่วยงานด้านความมั่นคงเพื่อวางแผนดูแลครูอย่างเป็นระบบโดยเฉพาะกลุ่มครูไทยพุทธที่มีความเสี่ยงสูงและขอให้เจ้าหน้าที่ชี้แจงถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับคนร้ายที่ก่อเหตุนอกจากนี้ครูบางคนยังเสนอให้ใช้ครูตำรวจตระเวนชายแดนมาสอนหนังสือแทนกลุ่มครูไทยพุทธรวมถึงการรักษาความปลอดภัยครูแบบตัวต่อตัว
ค่อนข้างที่จะสลดใจมากก็คือเข้าไปยิงในโรงเรียนและยิงต่อหน้าพี่น้องคุณครูมุสลิมด้วยซ้ำไป ซึ่งวันนี้ทำให้คุณครูเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มไทยพุทธและมุสลิมบางส่วนก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยแล้วเขาไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
ตัวแทนสมาพันธ์ครูยืนยันว่าครูไม่ได้ต้องการใช้มาตรการปิดเรียนหรือใช้เด็กเป็นตัวประกันในการเรียกร้องเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและหากการขอย้ายออกของครูไทยพุทธทั้งหมดหลายคนจะมองว่าเป็นความล้มเหลวของระบบการศึกษาแต่ครูก็ยังอยากที่จะมีลมหายใจต่อไป TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน